สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะแม่ๆพาสองสาวของเรามาเดินออกกำลังกายนะคะ บัวตองและคำหมื่นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับสาวสวยของเราด้วยนะคะแม่ๆ วันนี้นะคะก็ได้ที่คาดผมนะคะ สวยๆเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหน่อยมากๆนะคะ ที่ท่านได้เมตตา ที่คาดผมสวยๆนะคะ เป็นลายปักอย่างสวยเลยนะคะ ให้กับสองสาวของเรานะคะ บัวตองแล้วก็คำหมื่นนะคะ ขอให้คุณหน่อยนะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งปวง ขอให้บุญบารมีพญาช้าง ปกปักรักษาท่านและครอบครัวของท่าน ขอให้กิจการการงานการเงินของท่านรวยๆเฮงๆ ปังๆ ตลอดปีตลอดไป มีอยู่แล้วก็ขอให้มีเพิ่มพูนยิ่งๆขึ้นไปนะคะ นี่มีแต่สวยๆเลยนะคะ
สีถูกใจ
นี่นะคะบั้นท้ายพี่กับน้องนะคะ อาจจะไซส์ไม่เท่ากันเนาะแม่ๆนะคะ คำหมื่นกินขาดนะคะแม่ๆนะคะสำหรับสองสาวของเราไซส์ big big นะคะ บัวตองก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ มาอยู่กับเราได้4 ปีนี้โอ้โหก็จะทันคำหมื่นแล้วนะคะ ความสูงสูงเท่าคำหมื่นนะคะ แต่ความหนาอาจจะไม่เท่าคำหมื่นนะคะ พาเดินออกกำลังกายเนาะแม่ๆนะคะ เรามีควานคนเดียวเนาะแม่ๆนะคะ ก็เลยต้องแบบนี้นะคะ ใช้เชือกนะคะ ไม่ใช่พี่จูงน้องนะคะ น้องจูงพี่นะคะ เพราะว่าน้องเดินเร็วนะคะ ก็เลยต้องเป็นควานน้องนะคะคำหมื่นเดินช้านะคะ เดี๋ยวน้องบัวตองจะลากคำหมื่นวิ่งนะคะแม่ๆนะคะ รถกระบะกับรถ10 ล้อนะคะแม่ๆนะคะ นี่นะคะ ดูบั้นท้าย นี่นะคะ เดินรับลมบรรยากาศเย็นๆนะคะแม่ๆรอบสระที่บ้านทาราชของเราบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะแม่ๆนะคะ ที่คาดผมสวยๆนะคะแม่ๆสีชมพูสีที่ชอบนะคะ นี่สีที่สดใสนะคะแม่ๆ ทั้งบัวตองแล้วก็คำหมื่นได้มีของสวยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อะไรนะ
ถ้าใส่ผ้าคลุมด้วยแล้วก็
ควานโต้งบอกว่าถ้ามีผ้าคลุมด้วยก็จะครบเซตนะคะ
สีชมพูนะถึงจะสวย
<laughs> เซตสีชมพูถึงจะสวยใช่ไหม ชุดบิกินี่ไหม <laughs> ควานโต้งบอกได้หมดเลย โอ้ ดูบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว บัวตองเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ค่อยได้เดินออกกำลังกายนะคะแม่ๆ นะคะ ส่งเสียงร้องตลอดเลยนะคะ ร้องคำรามนะคะ ระวังน้องควายนะ นะคะ เราจะพาเดินรอบสระเลยนะคะแม่ๆ นะคะ ให้บัวตองออกกำลังกาย คำหมื่นออกกำลังกายด้วยนะคะ บรรยากาศยามเย็นที่สดชื่นนะคะแม่ๆ รู้สึกว่าวุ่นวายยังไงหรอกเนาะแม่ๆ นะคะ 2 ต่อ 1 นะคะ ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นบ้านน้องโพนะคะแม่ๆ นะคะ ฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็นบ้านพี่ชัยน้องสิงห์นะคะ ดู คำหมื่นเริ่มได้กลิ่นแล้วนะคะ บัวตอง บัวตองเธอรู้ไหมนะคะ แฟนเก่าของบัวตองอะตกมันนะ ดูนะคะ เริ่มจะใกล้บ้านพี่ชัยน้องสิงห์ก็เริ่มจะได้กลิ่นนะคะ นั่นคนโต้งโบกมือบ๊ายบายยังไง ใครเหรอ โอ้ ดูบัวตองส่งเสียงร้องเหมือนกันนะคะแม่ๆ ไม่รู้ว่ารอใคร ไหนไปดูซิ นู้น น้าสิงห์อยู่ฝั่งนู้นแม่ๆ นะคะ แม่ๆ มองเห็นน้องสิงห์หรือเปล่า นู้น เราจะมองเห็นน้องสิงห์หรือเปล่า นู่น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  น้องสิงห์บอกพี่ๆ ครับ มาหาผมหน่อยครับนะคะ อยู่คนละฝั่งนะคะ ดูพี่ชัยเตะโซ่เสียงดังเลย ไม่กล้าเข้าไปหรอกกลัวนะคะ ดูบัวตองนะคะแม่ๆ บัวตองไม่รู้จักกลัวนะคะ บัวตองอ่ะไม่รู้จักกลัวอะไรเลยนะคะ
เข้าไปไหม
ไม่กล้าเข้าไปหรอกกลัว
บัวตองลากอย่างแรงเลยอะ
เออ บัวตองลากกลัวเอาบัวตองไม่อยู่ ดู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 แม่ๆ ดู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  ตะแคงไปแล้ว คำหมื่นจะไปไหน ดูดูดูคำหมื่นนะคะแม่ๆ คำหมื่นก็อยากไปนู้น พี่ชัย พี่ชัยเริ่มเตะโซ่สงสัยเริ่มได้กลิ่นสาวๆ เอาให้อยู่เด้อ ควานโต้ง 2 ต่อ 1 นั่นน่ะ นะคะ ดูนะคะ บัวตองอยากไปหาพี่ชัยนะคะแม่ๆ ดูดูดู รีบมากนะคะ น้องสิงห์เรียกก็ไม่ยอมฟังเลย น้องสิงห์บอกไปหาผมหน่อยครับนะคะ นี่นะคะ เอา มัดไว้ก่อนนะคะแม่ๆ กลัวเอาบัวตองไม่อยู่นะคะ ควานแฟร์ต้องล่ามโซ่ไว้ก่อนนะคะแม่ๆ บัวตองของเราไม่ไว้ใจนะคะ บัวตองอ่ะไม่รู้หรอกว่าพี่ชัยตกมันหรือไม่ตกมันนะคะ เขาไม่กลัวนะคะ นะคะ ผู้บ่าวบอกว่าคิดฮอดผู้สาวเด้เนาะ มันยามใดสิเซาตกมันนะคะแม่ๆ เมื่อไหร่จะได้ตกมัน หยุดตกมันเราจะได้ไปเดินออกกำลังกายไปอาบน้ำที่สระด้วยกันนะคะ นะคะ ยืนมองเฉยๆ ยืนมองเฉยๆ ก็มีแรงเด้อพี่ชัย นี่นะคะ นะคะ มาเป็นกำลังใจให้หนุ่มหล่อของเรานะคะ วันนี้นะคะ บัวตองอ้วนขึ้นนะคะ แม่ดาวบอกว่าบัวตองสูงเท่าเจ๊หมื่นเลยเนาะ สูงกว่าแล้วนี่
ขี้โพดตึงไปแล้ว
เออ แม่ดาวบอกว่าบัวตองอ้วนมากเลยนะคะ มาบ้านหนุ่มก็อย่างนี้แหละแม่ๆ เห็นไหม มีอาหาร มีผลไม้เยอะแยะเลย ทำไมคำหมื่นจะไม่อยากมานะคะแม่ๆ นะคะ คำหมื่นบอกบ้านหนุ่มมีอ้อย มีผลไม้เยอะแยะเลยแม่ๆ นะคะ แต่บัวตองอ่ะยืนไม่อยู่ ถ้าไม่ล่ามโซ่ไว้เราไม่มั่นใจนะคะ ต้องให้ควาญแฟล่ามโซ่ไว้ด้วยนะคะ พี่ชัยบอกว่ามาหาผมบ่อยๆ หน่อยนะครับ ผมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้ว ผมเริ่มจะดีขึ้นแล้วครับนะคะ ดูพี่ชัยนะคะแม่ๆ เอ็นดูหนุ่มของเรามากเลยนะคะ ยืนมองสาวๆ นะคะ สาวๆ ของเราต้องมีของกินล่อนะคะ ส่วนเจ๊ใหญ่ของเรานะคะแม่ๆ นะคะ เจ๊ใหญ่ของเราบอกว่าบ้านพี่ชัยอ่ะไม่ต้องกลัวว่าจะอดนะคะ มีผลไม้ มีอ้อยหวานๆ นะคะ ดูหนุ่มของเราแม่ๆ ไม่มีท่าทีที่จะเหวี่ยงของใส่ โยนของใส่ หรือว่ากระโดดใส่ใครเลย มองสาวๆ นะคะ มองสาวๆ นะคะ พี่ชัยของเรามองสาวๆ ใหญ่เลยนะคะ อุ้ยกินอ้อยด้วยนะคะ กินให้อร่อยเด้อพี่ชัยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆ พาสองสาวของเรามาเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาเยี่ยมหนุ่มของเรานะคะ ยังไงน้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคำหมื่นของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไพเองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ไลฟ์ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ